อิมินาสกาเรนะพูททางอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรม,มังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพูดทางภคะวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภักะวตาธรรมโมธรรมมังนะม,ะสมัสมิสุปฏิปันโนภักะวะโตสาวะกะสังคโคสังคังนะมามินะโมตัสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสรพพังอปปาทางคามะระมเมพันเตอุกาสะทวารัตเตเยนกตังสรพพังอปปาทางคามธระมเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต พุทธ MM. ังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังขังสารนังคัจฉามิทุติยัปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัปิสังขังสารนังคัจฉามิตติยัปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยามปิทรม,มังสารนังคัจฉามิตัติยามปิสังขังสารนังคัจฉา,า,ามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาธาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชะปะมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิปัจจาศิขาปธานิสมาธิยามิอิติปิโซโภควาอาระหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตโรปุริษาธรรมสาระิ สัทธาเทวมนุษย์นังพุทธโภคะวาติสวากาโตภคะวาตาธรรมโม,มสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปาติปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปาิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปาติปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาจถาปุปริสาปุขาลาเอสาภควะโตสาวกสังโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อันชลีการะีโย ο. อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสัตตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตชามินาสังสีโมพรมมาจะมหาเทวาสัเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะ วิระทยวิระโคโนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปฏิชามิเพ่งเพ่ง,พ,งพาพา,พาหาหาลือลืออหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิดอหังนิทุโขโหโมิ ขอให้ข้พาพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้พพาพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้พาพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนอหังอานิโคโหมิขอให้ข้พาพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและก,กันเลย อัญาประชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารานตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิน อิทางเมมาตาปิตุนางโหตุสุกิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บารดาบิดาของขา้าพเจ้าขอให้บารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทงเมยาตินางโหตุสุกิตาโหตุยาตายโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของขา้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคะรุปัชายาจริยานางโหนตุสุกิตาโหนตุคารุปัชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางสัพพระเทวตานางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพระเทวตานางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพระเปตานางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพระเวรีนางโหนตุสุกิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้ ทรงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข